สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน สวัสดี FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามชมช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ ซึ่งวันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางเอามาฝาก FC ก็จะเป็นแนวทางของเลขนาอ้วนนะคะ กับเลขคุณต้อม ซึ่งในงวดนี้นะคะ คุณต้อมนะบอกเลยนะคะว่าฟัน0นะคะมาล้านเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะมีแนวทางไหนที่น่าลุ้นบ้าง แต่ว่าบังเอิญว่าของน้าอ้วนกับของคุณต้อมเนี่ยแนวทางนะ มันมาชนกันดังนั้นนะคะจ๋าก็เลยอยากจัดเอาไว้ให้ FC ได้ดูกันสำหรับ FC นะคะที่ชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลด้วยนะ แล้วก็ขอฝาก FC ที่อยากได้มะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านนะคะ หรือว่า มะขามสุกแกะเปลือกสีทองนะคะ บอกเลย อร่อย มะขามแกะเปลือกนะ จะหวานนะคะ จะหวานแบบถ้า คนเฒ่าคนแก่พ่อแม่เราหรือว่าตายายเราอย่างเงี้ยชอบกินกับข้าวเหนียว นะคะ ก็น่าเอาไปฝากนะคะน่าที่จะเอาไปฝากเพราะว่าอะไร มันแบบว่า มันฟินอะเวลากินแล้วมันอร่อยนะคะ อันนี้บอกเลยแล้วก็มะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านนะคะ บอกเลยว่าอร่อยเหมือนกันนะคะ อร่อยมากด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราทำเอง รับประกันเรื่องเราไม่ผสมแป้ง ไม่ใส่แปะแช่ ไม่ใส่สารกันเสียนะคะ อันนี้เราทำเองนะคะ ดังนั้นนะ ก็อยากฝากเอาไว้ให้ FC นะคะ ลองเอาไปชิม FC ที่อยากลองเอาไปชิมดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ทักมานะคะ เอาไปชิมก่อน เพราะว่า FC อ่ะบางท่านบอกว่า ขอไปชิมก่อนแต่ confirm มาว่าอร่อยมากจากขอบคุณมากเลยนะคะ เพราะว่า FC ที่ได้รับของจาก Messenger มาแจ้งว่าโอ๊ยอร่อยมากไม่เคยทานแล้วอร่อยนะจ๋าขอบคุณมาก รอบวันพุธนี้นะคะมะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านกับมะขามแกะเปลือกสีทองรอบวันพุธนี้ว่างนะคะ ยังว่างอยู่รีบทักมารอบพรุ่งนี้เต็มนะคะ รอบพรุ่งนี้เต็มแต่รอบวันพุธนี้ยังว่างนะคะ ถ้าไม่อยากรอนานรีบโอนรีบจองรีบสั่งนะคะ บอกเลยรับประกันแซ่บเวอร์นะคะแซ่บเวอร์ ก็โทรมานะคะแจ้งก่อนนะคะ ช่องทางการติดต่อ โทรมาก็ได้หรือ add ไลน์ก็ได้หรือทักไปที่เพจของจ๋าก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 0658375812 ของจ๋าแจ้งไว้ในคลิปนี้นะคะว่า ของจ๋าไม่มีเก็บปลายทางไม่มีเก็บปลายทางมีแต่แบบโอน แต่รับประกันว่าจ๋าจะส่งแน่นอนได้รับของแน่นอน เพราะว่าอะไรถ้าหากว่าวันที่จ๋านัดนะคะ วันที่จ๋าถึงวันสมมติจ๋านัดส่งวันพุธ ใช่ไหมก็เดี๋ยวตอนเย็นๆน่ะทักเข้ามาขอเลขพัสดุได้นะคะ เพราะว่าเราจะส่งจริงนะคะ เอามาดูแนวทางกัน สำหรับเลขของน้าอ้วนนะคะมาดูเลขของน้าอ้วนงวดวันที่1ตุลา1เดือน10นะคะมาดูแนวทางเนี่ยจะมีทั้ง2ตัวและ3ตัว2ตัวจะมี09 08 07 06แล้วก็10 19 18 17แต่เน้นนะ09 08กับ10กับ19 3ตัวก็จะมี109 108แล้วก็710นะคะอันนี้เป็นแนวทางของน้าอ้วน ให้ FC ดูหน่อย แล้วนะคะที่จะแจ้งไว้ตอนแรกว่า งวดนี้นะคะงวดนี้นะคุณต้อมให้แล้วนะคะเป็นสูตรใหม่เพราะว่างวดที่ผ่านมานะหลุดนะคะคือคุณต้อมอ่ะเขาจะใช้สูตรประมาณ สูตรละ5งวดเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าพอหลังจากนั้นนะไม่ว่าหวยจะออกสัญจรหรือว่า จะเป็นเลขอะไรก็ช่างอ่ะมันจะไม่ตามสูตรนะเพราะว่าถ้าออกสัญจรปุ๊บเลข สูตรนั้นอาจจะใช้ไม่ได้เพราะว่ามันจะเคลื่อนหมดเลยนะคะดังนั้นนะคุณตั้มก็เปลี่ยนสูตรใหม่นะคะจัดสูตรที่2ของเขานะคะ อ่ะสำหรับนะคะแนวทางของคุณต้อมงวดนี้งวดวันที่1ตุลานะคะ1เดือน10นะถ้างวดนี้0มาจะซื้อเลขไหนดีงวดวันที่1ตุลางวดนี้นะคะจัดไปหนักๆเลยสายวิ่งนะวิ่งบนล่างนะคะ วิ่ง1มาขออภัยค่ะวิ่ง0 0มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ1ล้านเปอร์เซ็นต์เลยฟันเน้นๆนะฟันเน้นๆคือ0แล้วคราวนี้ ถ้า0มานะคะสำหรับเลขคุณต้อม ไม่ต้องไปซื้อหลายหางนะคะเดี๋ยวจะหมดตังค์เยอะฟันเน้นๆ3ตัวและ2ตัวเลขคุณต้อมนะ งวดนี้จัดที่102 2ตัวตัดมาจากเลข3ตัวก็จะเป็น1002แล้วก็12และ นะคะที่เน้นเลขชุด2ตัวนะคะก็คือ07 07จะเป็นเลขล่างไปเน้นล่างนะคะแต่กันบนไว้นะคะส่วนชุด3ตัวเนี่ยเป็น3ตัวบน ดังนั้นนะเดี๋ยวจะวงให้นะคะเพราะว่ามันมีเลขชนกันกับของนาอ้วนจ๋าก็เลยอยากให้ FC อ่ะดูไว้เอาไว้เป็นแค่แนวทางแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าชนนะถ้าชนชุด3ตัวเนี่ยดีมากนะคะจะแบบว่าอลังการมากเลยนะคะมาดูเลขตัวชนมีตัวไหนบ้างที่ชน สำหรับของนาอ้วนนะคะกับเลขคุณต้อมนะจะมีชนจะมี10นะคะกับ07นะอันนี้จะเป็นเลขคุณต้อมนะคะที่ฟันส่วนเลขชุดนี้นะคะจะเป็นของนาอ้วนดังนั้นใครอยากเน้นนะคะถ้า0มาล้านเปอร์เซ็นต์ก็คือ10กับ07นะเพราะว่า1กับ7ก็เป็นตัวเดียวกันด้วยนะอันนี้ฝากแจ้งไว้นะคะสุดท้ายนี้นะจากก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้รวยๆในงวดนี้นะคะ1ตุลาคมอย่าลืมใครที่อยากได้มะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านมะขามสุกแกะเปลือกสีทองโทรมาหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 837 5812นะคะ มะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านนะคะกับมะขามสุกแกะเปลือกเนี่ยว่างนะคะรอบวันพุธนี้นะคะรอบวันพุธนี้รีบโทรมาสั่งจองสั่งซื้อรีบโอนเงิน <laughs> ไม่มีเก็บปลายทางของจ๋าไม่มีเก็บปลายทางแจ้ง FC ไว้นะคะก็คือแต่รับประกันได้ของชัวร์ล้าน%นะคะรับประกันเลยอาจจะไปโดนที่อื่นหลอกมานะคะแต่รับประกันว่าของจ๋าไม่หลอกแน่นอนนะคะก็ ขอ confirm ได้นะคะ FC ที่สั่งประจำนะคะจะสั่งตลอดเลยส่วนมะขามแช่อิ่มรอหน่อยนะรอหน่อยนะคะช่วงนี้ยังมะขามยังไม่ฝักยังไม่ใหญ่ยังไม่ พอที่จะทำนะคะเพราะว่า มันยังอ่อนอยู่มันยังไม่แก่ได้ที่นะถ้าแก่ได้ที่ลงแช่จ๋าจะแจ้งทางเพจทาง YouTube นะคะให้ FC ได้สั่งจองนะคะเพราะว่ามะขามแช่อิ่มอ่ะเราก็ทำเองนะคะทำเองเลยราคาโปรอะไรเนี้ยเดี๋ยวใกล้ๆที่จะได้ลงแช่จ๋าจะแจ้งนะคะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ